อ่ะต่อนะครับ กล็อกสอง ไม่ใช่ก๊อกสิบเก้าเจนห้านะกล็อกสอง ว่าไงเกลอ ดูนะ สุดยอดเลย บรรยากาศ โอ้ ดูครับหนทางเรา ปล่องสุริยันจันทรา เดี๋ยวซูม ซูมกันนะครับ โอ้โหเดี๋ยวขึ้นไปรูรูข้างบนคือปล่องข้างบนนะ จะเป็นวิวว่างั้น จุดชมวิว เดี๋ยวพักอีกสิบรอบครับถึงแน่นอน สุดยอด ปล่องสุริยันจันทรา บรรยากาศรอบๆนะครับ
มองแค่พื้นเออ อีกนิดเดียวนึง
บรรยากาศ
นั่นนิดเดียวถึงแล้ว
พักอีกสิบรอบครับถึง
ผมเคยมาตั้งแต่สะพานไม้ไผ่อ่ะ
สุดยอดเลย
นะ
ผมก็พักสองรอบแล้วครับแต่จากตรงนี้ไปผมว่าอีกสักสี่ห้ารอบ
นิดเดียว
ลิงเยอะมากนะครับ สุดยอดเลยครับ นะเขาชิวๆมากเลยเนี่ยเขาแบบ ไม่ได้มีความเหน็ดเหนื่อยเลยเขาปีนขึ้นทั้งเขาทั้งลงปีนขึ้นปีนลงนะ นะดูเขาเลย นะ เกลอ เกลอ เกลอเอ้ยเกลอเป็นไงบ้างสบายดีไหม หูตึงเหรอ <laughs> พูดไม่ได้ยินเลย นะครับ บรรยากาศโดยรอบ เราต้องสู้อีกสักอึดนึงครับไป ลุย ไหนก็มาแล้วต้องขึ้นให้ถึง เดี๋ยวจะหาว่า volunteer to eat ไปไม่ถึงสักที่ ฟังจากเสียง พูดก็รู้แล้วครับว่าเต็มข้อ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวพักตรงนี้หน่อยนะเขามีที่พักให้หน่อย โอ้ย ดูครับเขาสุริยันจันทราเมืองไทย ไม่มีปากกามาเขียนชื่อว่าถึงแล้ว เฮ้ย เหนื่อย
หมาได้ยิน
หอบแหกแหก
แต่ข้างบนไม่กล้าขึ้นหรอก มันมีราวฝั่งเดียว ก็ไอ้จ่าขึ้นไม่ได้หรอก ขาสั่น แต่ยืนตรงนี้